กระแสคนไทยแบนเกาหลีทำพิษอย่างต่อเนื่องอย่างไร แต่กลับส่งผลดีถึงญี่ปุ่นแบบก้าวกระโดด ญี่ปุ่นจึงแซะเกาหลีเอาไว้อย่างไรล่าสุด และเกาหลีรีบออกนโยบายใหม่ทันทีจะทันหรือไม่ที่จะช่วยดึงกระแสของคนไทยไปเที่ยวเกาหลี แต่คนไทยกลับทำสิ่งเหล่านี้หักหน้าคือเรื่องอะไร และญี่ปุ่นขอบคุณคนไทยแบบสุดซึ้ง แต่พ่นพิษอะไรร้ายแรงใส่ชาวกิมจิ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง KOUKI COMMENTS ด้วย ในคลิปวิดีโอนี้มีการพูดถึงกระแสที่คนไทยแบนเที่ยวเกาหลี ยังคงสร้างผลกระทบจากทางเกาหลีอย่างต่อเนื่อง สื่อเกาหลีชั้นนำมากมายมีการทำข่าวโดยเฉพาะคนไทยแบนเที่ยวเกาหลีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนในปี 2566 จนถึงปัจจุบันคือ 2567 ทำให้ทางเกาหลีใต้มีการขึ้นข่าวไว้ชัดเจนอีกครั้งว่า กระแสที่คนไทยแบนเที่ยวเกาหลียังไม่ส่งผลกระทบต่อตลาดของเกาหลีเที่ยวไทย และปี 68 มีการไต่ยอดให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม จากนักท่องเที่ยวเกาหลีเองมาเที่ยวในเมืองไทย นับได้ว่าเป็นติดหนึ่งใน top 5 ของต่างชาติเที่ยวไทย สูงสุดในช่วง 6 เดือนแรกตั้งแต่มกราถึงมิถุนายน และรั้งอันดับที่ 4 ด้วยจำนวนยอดสะสมมากถึง 934,983 คน แนวโน้มตลอดทั้งปีแบบนี้จะเป็นอย่างไร หลังจากที่มีประเด็นคนไทยแบนเที่ยวเกาหลี ส่งผลต่อจิตวิทยาของนักท่องเที่ยวเกาหลีเดินทางเข้ามาเที่ยวไทยต่อไปหรือไม่ ผู้อำนวยการในฝั่งของสำนักงานกรุงโซลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.มีการเปิดเผยว่าแม้ปัจจุบันแนวโน้มตลาดนักท่องเที่ยวไทยเลือกไม่เดินทางมาเที่ยวเกาหลีใต้เป็นจำนวนมาก เพราะไม่สะดวกบ้างละ เสี่ยงต่อถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศบ้างละ แต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยวเกาหลีที่เดินทางเข้าประเทศไทย ถ้าใครยังไม่ได้ฟังจากทางช่องเคนจิคอมเมนต์อาจจะไม่รู้บริบทนี้นะ ให้ลองไปตามดูในบริบทนี้ได้ว่าทำไมคนเที่ยวในฝั่งของเกาหลีใต้เนี่ย ไม่ยอมเที่ยวในประเทศเกาหลี แต่กลับมาเที่ยวต่างประเทศมากกว่านะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังมาททท.สำนักงานกรุงโซลมีการกระตุ้นในช่วงการเดินทางตั้งแต่กรกฎาคมถึงสิงหาคม ด้วยการเพิ่มจำนวนเที่ยวบินเช่าเหมาลำหรือว่า Charter Flight ไปยังจุดหมายปลายทางที่มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งกรุงเทพภูเก็ตแล้วก็เชียงใหม่ ในฝั่งของสื่อเกาหลีมีการรายงานมานะว่าททท.ในฝั่งของไทยเองก็พยายามจะดึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะในฝั่งของคนเกาหลีที่เดินทางมาเที่ยวไทยมากมาย โดยเฉพาะมากกว่า 2 ล้านคนในปี 2568 แน่ๆเพิ่มเติมจากปีนี้คาดการณ์กันว่าจะมีจำนวนประชากรชาวเกาหลีใต้ที่มาเที่ยวไทยสูงเป็นประวัติศาสตร์ โดยเพิ่มจากปีที่แล้ว 2566 คือ 1.65 ล้านคน คาดว่าปีนี้คือ 1.94 ล้านคน และปีหน้ามากกว่า 2 ล้านคนโดยการเจริญเติบโตของตลาดนักท่องเที่ยวคนเกาหลีใต้มาเที่ยวไทยเนี่ยนะถือได้ว่าสูงมากกว่าในปี 2562 อยู่ที่1,900,000 กว่าคน นั่นหมายถึงว่าประเด็นดราม่าที่มีการพูดถึงในรอบนี้เป็นประวัติศาสตร์ของคนเกาหลีมาเที่ยวไทย แต่ทำไมเขาต้องรู้สิว่ากระแสที่คนไทยแบนเที่ยวเกาหลีมันเยอะมากกว่า แต่ทำไมคนเกาหลีจึงมองว่าไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดนิยม ในฝั่งของสื่อมีการอธิบายว่านักท่องเที่ยวชาวเกาหลีมองประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางนั้นเพราะว่ามีวัฒนธรรมอาหารไทยที่ได้รับความนิยมและกล่าวถึงเป็นอย่างมากไม่ต่างจากชาวเกาหลีที่นิยมกินอาหารรสจัดรสเผ็ดโดยคนเกาหลีส่วนใหญ่ที่เดินทางมาเที่ยวไทยจะตามรอยอินฟลูเอนเซอร์และรีวิวท่องเที่ยวออนไลน์ปัจจุบันมีชาวเกาหลีจำนวนมากที่มีเป้าหมายเดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่เพื่อตามรอยกินอาหารอร่อยโดยเฉพาะทางด้านศิลปินเคป๊อปซึ่งมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในประเทศไทยอย่างเช่น Seventeen และ G-Idle หรือว่า Idol เพื่อถ่ายภาพมุมมองของไทยไปสู่คนเกาหลี ภาพเองก็ถูกเผยแพร่ออกไปและคาดการณ์ว่าทำให้แฟนคลับสนใจมาเดินตามรอยเพื่อเที่ยวไทยมากยิ่งขึ้นและแฟนคลับของวง Seventeen แล้วก็ G-Idle เองถือได้ว่ามีชาวต่างชาติเยอะด้วยพอเขาเห็นว่ามาเที่ยวไทยชาวต่างชาติก็มาเที่ยวไทยมากยิ่งขึ้นแบบผลทวีคูณ จากการสำรวจช่วงอายุของนักท่องเที่ยวเกาหลีที่นิยมเดินทางมาเที่ยวต่างประเทศทั่วโลกมีอายุระหว่าง 20 ถึง 40 ปีมีสัดส่วนมากถึง 40% ที่ชอบเดินทางมาเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยโดยเขาบอกว่าสัดส่วนตั้งแต่อายุวัยรุ่นเนี่ยในช่วงนี้ที่แอดได้บอกมาข้างต้นมีประชากรมากถึง 28 ล้านคนดังนั้นทางททท.สำนักงานกรุงโซลจึงอยู่ระหว่างร่วมมือกับพันธมิตรด้านการท่องเที่ยวคิดโปรโมชั่นหรือแคมเปญดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มเกาหลีกลุ่มนี้ให้มาเที่ยวไทยโดยนักท่องเที่ยวเกาหลีเนี่ยในกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มนี้ไม่ได้สนใจกระแสคนไทยแบนเที่ยวเกาหลีด้วยซ้ำหรือว่าง่ายๆว่าคนไทยได้กำไรแต่เกาหลีกำลังขาดทุนนะครับ และล่าสุดนะครับองค์กรการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดคังวอนหรือว่า The Kangwon Tourism Organization มีการจัดงานคัง Wonderful Night in Thailand ครั้งแรกที่ไทยแนะนำทรัพยากรการท่องเที่ยวที่หลากหลายของจังหวัดคังวอนของประเทศเกาหลีใต้โดยมีผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเกาหลีและไทยร่วมงานกว่า 120 คนเพื่อดึงคนไทยไปเที่ยวเกาหลีแหละโดยสรุปสั้นๆอารมณ์ประมาณว่าจังหวัดปกครองตนเองนะครับพิเศษจากทางคองวอนหรือคอนวอนโดเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลทางตอนเหนือสุดของเกาหลีใต้อยู่ไม่ไกลจากกรุงโซลประกอบไปด้วยมณฑลทั้งหมด 18 แห่งโดดเด่นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติภูเขาทะเลมีที่ท่องเที่ยวตามวัฒนธรรมแล้วก็แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ จากจุดหมายปลายทางจากซีรีส์ศิลปิน K-POP อีกหลากหลายแห่งเช่น Autumn in My Heart เก่ามากอะ Winter Sonata และ Goblin ซึ่งหมายถึงสถานที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอและปกอัลบั้มของวง BTS ทำให้คองวันดอเป็นที่นิยมอย่างมากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจึงทำทุกวิถีทางจะเอาจุดๆด้วยเนี่ยนะมาให้คนไทยเที่ยวเกาหลีและในมุมกลับกันนั้นเนี่ยเคยมาดูกระแสของคนไทยหรือเปล่าว่าตอนนี้เขาดูซีรีส์แล้วอยากไปเที่ยวเกาหลีหรือไม่นะครับและถ้ามาติดตามจากทางสื่อของญี่ปุ่นเนี่ยมีการเปิดเผยนะว่าคนไทยเองก็ไปเที่ยวเกาหลีลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วหันมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแทนเป็นเดือนที่ 7 ติดต่อกันที่การท่องเที่ยวของเกาหลีเองพยายามทุกวิถีทางที่ให้คนไทยมาเที่ยวเกาหลี มันก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ จนกลายมาถึงเดือนที่ 8 ถ้านับตั้งแต่พฤศจิกาก็คือเริ่มต้นแต่ก็คือ 10 เดือนแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยจากทางเกาหลีเองพยายามทุกวิถีทางจะให้กระทรวงการท่องเที่ยวมีการพูดคุยผ่านทางกระทรวงยุติธรรม เรื่องของกฎยกเลิก KATA ชั่วคราวให้คนไทยก่อนได้ไหม เพื่อดึงกระแสคนไทยให้มาเที่ยวเกาหลีก่อน เพราะว่าตอนนี้เองเกาหลีกำลังลำบากเป็นอย่างมาก ตามรายงานข่าวจากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นหรือว่า JNTO มีการระบุว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมาเที่ยวญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นในประวัติศาสตร์ และถือเป็นการฟื้นตัวของทางญี่ปุ่นแบบเห็นเด่นชัด โดยเฉพาะในประเด็นที่คนไทยมาเที่ยวญี่ปุ่นมาก ถึงแม้ว่าพาดหัวข่าวจะมองว่าคนไทยเองขาดดุลการท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะ เพราะว่าญี่ปุ่นมาเที่ยวไทยน้อยกว่าคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่น เพราะว่าคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากสถิติแบบนี้คนไทยรับได้หรือไม่ เพราะว่าประเทศไทยขาดดุลการท่องเที่ยวนะ แต่คนไทยกลับรับได้ เพราะเนื่องจากในเมื่อเกาหลีเขาแบนในฝั่งของคนไทยตม.เกาหลีแบนคนไทยเอง กระแสคนไทยเลยแบนเกาหลีกลับไปเที่ยวญี่ปุ่นแทน ก็สมน้ำสมเนื้อแล้วไม่ใช่เหรอครับ จากทางสื่อมีการเปิดเผยว่าญี่ปุ่นยังคงเป็น destination หรือจุดหมายปลายทางยอดนิยมของคนไทย จากสถิติตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันด้วยอานิสงส์เงิน หรือว่าค่าเงินเยนมันอ่อนค่า และหนุนกับว่าตอนนี้มีกระแสที่คนไทยไม่เที่ยวเกาหลีทำให้ยอดการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวไทยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแทนเกาหลีพุ่งสถิติสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภาพรวมของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ยังคงโตแรงอย่างต่อเนื่อง ปกติ 11 ล้านคนว่าเยอะแล้ว นี่ 7 เดือนกว่าๆเข้าเดือนที่ 8 แล้วนะครับ ของปีนี้ 21 ล้านคนมากไปเลย และถือว่าเป็น new high เฉียด ในประวัติศาสตร์ของทางญี่ปุ่นด้วย จากทาง JNTO มีการระบุว่าจากสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติ เดินทางเข้ามาประเทศญี่ปุ่นในช่วง 7 เดือนแรก ตั้งแต่มกราถึง ทางกรกฎาคมเนี่ยนะครับ พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมาเที่ยวญี่ปุ่น เพิ่มสูงขึ้น 22.7% ถ้าใครจำกันได้นะ เกาหลีใต้ติดลบ 21% แต่ขึ้นไปทั้งหมดไปอยู่ที่ญี่ปุ่นคือ 22.7% มีคนไทยมาเที่ยวญี่ปุ่นสะสมยอดรวม 671,800 คน เมื่อเทียบเท่ากับสถิติปีก่อน ไทยยังติดลบอยู่เลย 11.2 รอบนี้พุ่งสูงขึ้นบวกไปเลยอีก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับพอเขานับจากยอดติดลบเป็นศูนย์และจากศูนย์เป็น 22% นั่นเอง เมื่อเฉพาะเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเข้าสู่ฤดูร้อนตรงกับ low season ของตลาดท่องเที่ยวชาวไทย มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมาเที่ยวญี่ปุ่น 53,500 คน เพิ่มขึ้น 7.8%เทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ติดลบอยู่เลย ในรอบนี้คือเพิ่มสูงขึ้นไปอย่างมาก โดยเฉพาะตอนนี้ประเทศไทยเป็นฤดูฝนใช่ป่ะ คนไทยก็เลยหนีไปเที่ยวซัมเมอร์ของทางญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น จากประเด็นนี้เองเนี่ยทำเอาเกาหลีถึงกับงงว่าเฮ้ยของเกาหลีเนี่ยติดลบ 21% ไม่ใช่หรอ แต่ทำไมของญี่ปุ่นเพิ่มสูงขึ้น 22%จึงกลายเป็นข่าวดังของฝั่งของญี่ปุ่นทันที และสื่อของญี่ปุ่นก็มีการเก็บสถิติไว้ชัดเจนว่า ญี่ปุ่นเองเนี่ยมียอดนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดรวมแล้วมากถึง 21,069,900 คน เติบโตสูงสุด 61.7% เทียบเท่ากับช่วงเดือนของปีที่แล้ว และเติบโตมากกว่า 7.4% ในปี 2562 ดังนั้นสถิติจึงออกมาชัดเจนแล้วนะว่า 10 อันดับแรกที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวญี่ปุ่น สูงสุด 7 เดือนแรก อันดับที่ 6 คือไทยเลย 671,800 คน สูงกว่าออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และสิงคโปร์ ถือเป็น 1 ใน 11 ชาติภูมิภาคอาเซียน ไทยคือที่ 1 ของอาเซียน เพื่อมาเที่ยวญี่ปุ่นโดยเฉพาะ และไม่ไปเที่ยวเกาหลีทำให้สื่อของญี่ปุ่นบอกว่า ประเด็นนี้เองเนี่ยทำให้เกาหลีต้องเข้าอกเข้าใจหลากหลายบริบท โดยเฉพาะในหลากหลายประเด็นที่ทางสื่อเกาหลีมองว่าทำไมคนไทยอ่ะจึงหันเหไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่เที่ยวเกาหลี ก็เพราะว่าตม.เกาหลีหรือเปล่าทำให้คนไทยจึงไปเที่ยวญี่ปุ่น และหลากหลายครั้งที่สื่อเกาหลีบอกว่าคนไทยเนี่ย พอแบนเกาหลีมากขนาดนี้เองไม่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของเกาหลี มันนับได้ว่ามันเป็นการซ้ำเติมเกาหลีอย่างต่อเนื่อง เพราะคนไทยก็หันเหไปเที่ยวญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นในประวัติศาสตร์ของทางฝั่งของญี่ปุ่นด้วยซ้ำกลับกลายเป็นว่าญี่ปุ่นเองเขียนข่าวแบบนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะการนับจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งเป็นชาวไทย ระบุเอาไว้ในสื่อญี่ปุ่นโดยเฉพาะเพื่อพูดถึงเกาหลี ก็ต้องคิดเองแล้วกันนะครับว่าตอนนี้คนไทยหันไปเที่ยวญี่ปุ่น และแซะเกาหลีเหมือนที่สื่อมีการพูดเอาไว้แบบสุภาพอย่างไรบ้างนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เองนะครับ ถ้ามาตามในฝั่งของไทยก็มีการพูดถึงประเด็นที่ไกด์มัคคุเทศก์ชาวเกาหลีใต้ที่สามารถใช้ภาษาไทยได้ พยายามทุกถีทางแล้วที่จะดึงคนไทยมาเที่ยวที่เกาหลี แต่กลับพบว่าตอนนี้มัคคุเทศก์กลับตกงานเพียบ หลังจากเคยรุ่งโรจน์กลับสู่ในจุดที่ต่ำสุดทำให้สื่อไทยมีการขยายความเอาไว้ชัดเจนแล้วนะว่าไกด์มัคคุเทศก์เกาหลีใต้ตกงานเพียบเลย จากอยู่ในจุดที่คนไทยมาเที่ยวเกาหลีมาแบบเยอะมากๆ แต่ตอนนี้เองเนี่ยกลายเป็นว่าคนไทยหันเหไม่เที่ยวเกาหลีกลับไปเที่ยวญี่ปุ่นแทน จนกลายเป็นข่าวดังในฝั่งของทุกแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียในฝั่งของไทย แต่ยังไม่มีบริบทในฝั่งของสื่อเกาหลีนะว่าจะเขียนข่าวอย่างไร แต่เจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าล่ามหรือว่าไกด์หรือว่ามัคคุเทศก์ซึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้สามารถใช้ภาษาไทยได้ คงจะต้องตกงานต่อจากนี้ไปหรือไม่ในอนาคตจะเป็นอย่างไร ต้องรอมาดูกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยสื่อญี่ปุ่นมีการยืนยันชัดเจนแล้วนะว่า ยิ่งกระแสคนไทยแบนเกาหลีมากเท่าใดคนไทยก็หันเหไปเที่ยวที่อื่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะญี่ปุ่นกับจีนเหมือนที่แอดได้เคยทำข่าวมานะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับและขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบถึงตรงนี้ครับ